เอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม NOT HD775 นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม MMA Manager นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับ อันนี้ก็คือเริ่ม เดี๋ยวรอเขาไอ้นี่ก่อน รอเขาสอนเล่นก่อนนะฮะ ผมรู้ว่าตีฟันศอกเตะ แล้วฟันหางจระเข้แล้วก้านคอลูกนี้ครับ เรียบร้อย KO สุดยอดครับ เขาให้กดไปที่เมนู อะไรวะ เฮ้ย มันมีการอัพได้นะ เราสามารถอัพตัวละครได้นะ ว่าให้แม่งไปถนัดไปทางไหนหรือเปล่า คือ อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ โอเค กวางกระบาดก่อน เราไปสู้เขาก่อน ยังไง โดน submission โอ้ย ขึ้นได้ครับ ยังไง นัวเนียก่อน นัวเนีย หามุมแล้ว โดนต่อยไปหนึ่งทีครับ โยกเลยครับ แล้วไง จะ takedown เขา แล้วยังไง โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายแล้ว KO ว้าว อันนี้คือเราชนะใช่ไหมเนี่ย เราเล่นตัวดำเหรอวะ ก็รู้ตั้งนาน ให้ตายเถอะ มาครับ เราอยู่ในค่ายของเราอะตอนนี้ อ้าว นี่ไงค่ายของเรา เราจะชื่อค่ายว่าอะไรนี่ ชื่อค่ายว่า โอ เฮด ชื่อค่ายว่าไอ้นี่แล้วกัน HD ไม่เอา Happy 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 แล้วกัน ชื่อค่าย Happy Happy อะไรเนี่ย Happy 555 55 Happy LOL แล้วกัน ชื่อค่ายได้แบบ starter เลย starter เลย มาครับ ชื่อค่ายนี้แม่งดูไม่น่ากลัวเลย รอโหลดสักครู่เดียว สักครู่เหรอวะเนี่ย นานจัง โอเค มาเขาก็สอนเล่น ให้กดตัวนี้ quest อ๋อ เราสามารถทำ quest ได้นะ ตอนนี้อะไรเนี่ย มันทุบยางมาเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลย อ้าว ผมไปกดตัวนั้นเฉย เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บนึง โอเค อ๋อ มันเล่นได้สอง เราสามารถเลือกตัวได้นะฮะว่า เราจะเอาคนประเทศอะไร เอาอังกฤษแล้วกันเนาะ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เนี่ย สวีเดนใช่ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ โอเค นี่ต่อยโหดด้วย คนนี้แม่งแบบ อันนี้คืออะไร ฟันศอกเหรอ อันนี้คือตีเข่า อุ้ย ยอดขุนเข่าเลยตัวเนี้ย ยอดขุนเข่า อันนี้คือเตะ อ๋อ เตะขาต่อยหมัดเหรอ โอเค เตะขาต่อยหมัดได้อยู่ ไม่เอาอะ ไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ เฮ้ย takedown อ่ะ takedown เลยกัน เฮ้ย submission ด้วย เออ submission สัก2 โอเค เราได้ตัวที่ต้องการแล้ว มา นั่งทุบยางแล้ว โอเค quest ผ่านเรียบร้อย ยังไงครับ เขาให้ไป fight แล้ว fighter fighting มา ยังไง เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลยละกัน ศพแรกของเรา โอเค เดี๋ยวมึงเจอ เราสามารถอะไรเนี่ย โอเค อันนี้คือเราเลือกได้เหรอ อันนี้คือ low kick 0เลย ไม่ต้องทำ high kick โอเค อันนี้คืออะไรวะ defense no ไม่รู้อ่ะ ผมกดเลยละกัน มันไม่มีภาษาไทยบอกนะ เกมนี้ มา เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ ชนะ0แพ้0อุ้ย แล้วยังไง แล้วยังไง submission แล้ว takedown เอ้า แล้วยังไง submission นี้ กระวนกระวาย เอ้า ทำไมกล่องมันบัง โอเค ยังไงครับ โอ้โห เรียบร้อย ชนะแล้วครับ โอ้โห ชนะ submission ครับ โอ้โห ง่ายเกิน มันก็ง่ายเกินไป submission แป๊บเดียวชนะเลย โอเค อันนี้คือเราจ้างโค้ชได้เหรอ จ้างเทรนเนอร์เหรอ โอเค จ้างก่อน มา ได้เทรนเนอร์มาแล้วครับคนหนึ่ง ยังไง เขาบอกว่า เราสามารถ อ๋อ ออกกำลังกายเหรอ พวกเครื่องออกกำลังกายเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เล่นกล้าม เล่นกล้าม ไอ้นี่เราจะได้ฟิตไง นักมวยเราจะได้ฟิต เอ้า ทำไมมันไปนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย หาย มันหายไปแล้ว โอเค นี่ไง เราจะไว้ไหนดี เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เราสามารถหันหน้าออกได้ไหม เออ สวย apply เรียบร้อย quest เสร็จสิ้น นี่เราเอาตัวมาซ้อมได้ อย่า อือฮึ อย่างนี้นี่เอง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่เอาอ่ะ 50 วิเราจะไอ้นี่ทำไม เฮ้ย ไอ้นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงมาได้ไงอะตะแกะ ดูครับ ตั้งใจ ยกเวทจริงๆ เออ ขี้เกียจรอเว้ย ไป โอเค ได้ค่าความแข็งแรงละ มาไปไฟท์กันต่อดีกว่าวะ เจอไอ้นี่ได้ 55 บาท เฮ้ย 55 ดอลลาร์ คนประเทศอังกฤษครับ มาเถอะ เดี๋ยวเจอสวีเดน มา ทุบยางอีกแล้ว loading มาครับ เริ่มครับ fighting ครับ ชนะ skill point 25 มาครับ ต่อยกันแล้วครับ โอ้โห แล้วโดนครับ ผมโดนครับ ผมเสื้อสีเขียวนะครับทุกคน แล้ว submission ครับ เอาแล้วกิ้งไปกิ้งมายังไง จะ ต่อยไป 16 20 แล้วต่อยย่ำหน้าให้ ย่ำหน้าให้ แล้วฟันศอกครับ จะต่อยครับ จะต่อยเขาไม่โดนเลยครับ จอนี้เขายังไง โอ้โห แล้วต่อยไปหน้าโยกเลยครับ TKO ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้ครับ ชนะเรียบร้อยครับ นักมวยเรานี่แม่งเก่งจริงว่ะ สุดจัดอะ เดี๋ยวเราต้องมาไอ้นี่ก่อน ซื้อของเพิ่มดีกว่า เฮ้ย เราต้องไอ้นี่ละ ไอ้นี่ อะไรวะ กระสอบทราย กระสอบทราย อันนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย อันนี้แหละ พอละ เราเป็นไอ้นี่ ค่ายแบบกากๆก่อน อันนี้คืออะไรอะ ตู้ทีวีอะไรพวกนี้เหรอ ของตกแต่งเหรอ ไม่มีประโยชน์มั้ง โอเค เขาบอกว่าอะไรอะ เดี๋ยวเราเอาที่นี่ก่อน อ้าว หายอีกแล้ว What the fuck เอาไว้นี่แล้วกัน โอ้ยไม่ได้ว่ะ มันขวางหน้าประตู เอาตรงนี้แล้วกัน อือฮึ แอดพลายเรียบร้อย ยิมเราก็เริ่มมีอะไรละ โอเค เราเอานักมวยไปซ้อมก่อนแล้วกัน มา ทำไงวะ ทำไงอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ มันไอ้นี่ไม่ได้ว่ะ ต้องจ้างโค้ชมวยว่ะ quest เหรอ เราสามารถรับ quest ได้เหรอ อันนี้คือ ซ้อม โอเค เราซ้อมก่อน เดี๋ยวเราจะหาอะไรดี พื้นที่เราน้อยมากเลยนะจริงๆ ซื้อไม่ได้ด้วย มวยกง นี่มันมวยกงชัดๆ MMA เราสามารถซื้อตัวได้ไหมอะ quest แล้วก็ manager นี่ไงนักมวยไม่ใช่ว่ะ เราสามารถซื้อนักมวยได้ไหม นักมวยอะ นักมวยอะ อยากได้นักมวยใหม่ นักมวยใหม่ไม่มีอะ อยากได้นักมวยใหม่อะ อันนี้ซื้อโค้ชอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ อันนี้มันไล่ออกเนี่ย โอเค ทุกคน ค่าย แฮปปี้ LOL นี่เริ่มมาละ เริ่มมาละ นักมวยชนะไป2ไฟล์ละ โอเค ยังดี เฮ้ย อันนี้คือใครอ่ะ โอเค ได้ค่าฟาร์มสเต็งมา เรียบร้อย ไปหาต่อยดีกว่าว่ะ อยากต่อยแบบนี้เลยอ่ะ ชิงเข็มขัดอ่ะ จอย จอย ไม่แมวอ่ะ คืออะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ ไอเกมเนี้ย มันมีแบบวงนัวด้วยเหรอวะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ เนี่ยอะไรเนี่ย วงนัวเหรอ เดี๋ยวเรากดก่อน ไม่ได้ว่ะ ไอ้ทุกคน ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะ เอาแบบนี้ไปก่อนละกัน เจอจิม ชาวอังกฤษ เดี๋ยวเจอของจริง อ๋อ ไม่ใช่ เราซื้อตัวได้แล้ว ใช่ไหมเนี่ย รู้แล้ว เราซื้อตัวได้แล้ว นี่ไง ซื้อตัวแบบนี้นี่เอง โอ้ย คนนี้แม่งน่าดุว่ะ แม่งเอาเรื่องว่ะ แต่เรายังไม่มีพวกแบบคนที่แบบว่า ไซส์แบบมินิอะ มันรุ่นเล็กอะ เรามีแต่รุ่นใหญ่แล้วอะ นี่ไงรุ่นเล็ก นี่มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ย ผู้หญิงดิ นี่ดีกว่าเนี่ย พี่หนวดคนเนี้ยเขาน่าจะโหดว่ะ คนนี้เขาจะเล่นสายอะไรดี อันนี้คืออะไรอะ ไม่ใช่ ไม่ดีอะ วิดพื้นคือเหี้ยอะไรวะ มึงจะวิดพื้นเพื่อ มึงไปต่อยกับเขาไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่เตะขาต่อยหมัดเลยพี่หนวดคนนี้ หมัดหนัก หมัดหนักไว้ก่อน อันนี้เตะขาก่อน คนนี้แม่งสุด บอกเลย ทำอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากเตะขาต่อยหมัด โอเค ได้แล้ว เราซื้อนักมวยมาอีกตัวละ อีกคน ไม่ใช่ตัว โอเค กดเลยได้ไหม Ready อย่า เนี่ย มา Fighting มา สูง 177 เนี่ย น้ำหนัก 98 แล้ว จะเตะ แล้วโดนชกหน้าเข้าไปหนึ่งที ถีบครับ แล้วฟันศอกหลังแหวน กอดตีเข่าแล้วยังไง หนุมานถวายแหวนหรือเปล่า แล้วเรียบร้อยครับ โดนเตะขา TKO เลยครับ สุดจัดมาไม่ถึงวินาทีเดียว ชนะซะแล้ว ไม่มีความลุ้นเลย มาต่ออีกตัวเลยแล้วกัน ไอ้นี่ผอมจะสู้ได้เหรอวะเนี่ย ฉันจะตัดคลิปอยู่ ฉันเล่นในนี่อยู่เนี่ย มาครับมา น้ำหนักเราเยอะกว่าเยอะ ก่อนมาตีเข่าแล้วอะ ยังไงครับ แล้วฟัดเหวี่ยง ฟัดเหวี่ยง จะต่อยไม่ได้แล้วโดนต่อยครับ หลังแหวนแล้วโดนแย็บ ยังไงครับ โอ้โห นักมวยเราแย่ครับ โอ้โห แล้วโดนต่อยทีเดียวร่วงเลยครับ กระดูกมันคนละเบอร์หรือเปล่าแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ ชนะอีกแล้ว มาว่ะ มาว่ะ เริ่มมาว่ะ ชนะตั้งแต่ยกแรกหลายคนแล้วเนี่ย แต่เรายังไม่เจอของจริงไง เจอแต่แบบพวกกากๆก่อน พวกกึกๆอะ พวกกากๆอะ แบบพวกเด็กอมมือ โอ้โห คนนี้น่าจะโหดว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย เราเอาตัวเตะขาต่อยหมัดไปเนี่ยแหละ ผมว่าชนะได้ ไม่เป็นไรหรอก มาดิวะ ไม่ได้เก่ง มา น้ำหนักเท่า โอ้ย ส่วนสูงเท่ากัน น้ำหนักเขาเยอะกว่า อายุเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วเราโดนต่อย 22 เลยเหรอวะ เฮ้ย ต่อยเขามั่งดิ เฮ้ย ตีเข่า เออ ยังไง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต่อยเขาเลย เออ โอ้ย เหี้ย กูโดนนะนี่ เฮ้ย ใจเย็นดิวะ โอ้โห จะโดนฟันศอก อุ้ย หลบ เออ จระเข้ฟาดหาง อ้าว แล้วโดน ซับมิชชั่น ยังไง ต่อยสวย ขึ้น ขึ้น โอ้โห เทคดาว สวย เตะ ตีเข่า เออ โดนว่ะ ตีเข่า เออ ยังไง เตะ นะครับ ตรงนี้ กอดกันนัวเนียซัวเซียครับ ยังไง จะขึ้นวงในครับ ขึ้นวงในไม่ได้ กอดรัดฟัดเหวี่ยงตอนนี้ ยังไง เหลือ 16 วิ 15 วิแล้ว ยังไม่ต่อยกันเลยครับ โอ้โห แล้วโดนแย็บไปหนึ่ง จะเตะเขา จะเตะเขายังไง แล้วโดนต่อยอีกแล้ว โดนไปที่คาง แล้วโดนอีกแล้ว อะไรเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ กอดกันนัวเนีย สงสัยจะเหนื่อยครับช่วงนี้ ต่อยเขาไปหนึ่งทีก่อนจบยกครับ <laughs> โถ่เอ้ย เราต้องแก้เกมไหมเนี่ย โอ้ย เราไม่ต้องแก้หรอก เชื่อว่านักมวยเราสู้ไหว ไม่ไง เรียบร้อย โดนหลังแหวน เรียบร้อย โดนหลังแหวน พี่หนวดนี่เอาเรื่องจริง มาดิ มาดิ สวยเราชนะหมดทุกคนแล้วนะ The Pub The Pub คืออะไร New Arena อ๋อ ปลดล็อกแล้วเหรอ เราต้องไปฝึกนักมวยบ้างแล้วนะเนี่ย ผมว่าเราต้องซื้ออะไรเพิ่มนะ เพราะเราได้ตังค์มาเยอะแล้ว อันนี้มันใช้ตังค์ เนี่ยลู่วิ่งเนี่ย ยังไม่มีเลย No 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 เฮ้ย จะเอาลู่วิ่ง จะเอาลู่วิ่ง ลู่วิ่งแบบดีๆไปเลย 250 บาทเอง สวย ตังค์เราเยอะละ ผมว่าต้องอัปเกรดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าผมว่านะ อ้าว หายอีกแล้ว วางไว้ไหนดี นี่นะ โอเค โอเค ผมว่ามันกินเนื้อที่มากเลยอะ แถมมันยังไม่ดีแล้ว เราเซลก่อนดีกว่า ขายทิ้งไปก่อน เราซื้ออันใหม่ดีกว่า เราได้เงินมาต้องเยอะแล้ว เงินเราเริ่มเยอะแล้ว เริ่มอิ่มตัวแล้ว ธุรกิจเรา ธุรกิจเปิดค่ายมวยของเรา โห มึง 3,000 ได้ไงเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย เอาอันนี้แล้วกันเนี่ย เออ มันต้องใช้นี่หว่า คลิก อ๋อ มันคนละประเภทเว้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วเราขายไปเพื่อ ซื้อมาใหม่แล้วกัน ไม่เป็นไร เงินเยอะ เงินเยอะใช้ได้ โหลดดิ้งสักครู่ อ้าว ไงเป็นเงี้ย โอเค ได้แล้ว ผมว่าเราต้องขยายนะเนี่ย ห้องเราแบบโคตรคับแคบเลยว่ะ เอายังไงวะเนี่ย เทรนนิ่งเหรอ โอ้ แพงว่ะ แพงเธอวะ เอาไอ้นี่มาแล้วกันเนี่ย ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง โอเค เงินเรารู้สึกว่ามันน้อยว่ะ โอเค ซื้ออีก ซื้อเยอะๆเลย ขี้เกียจซื้อละ ซื้อแบบดาวครึ่งอะ แบบโคตรกาก แต่ไม่เป็นไร อือฮึ ยกน้ำหนักเถอะมึง ไม่น่าขายเลย เสียตังค์ฟรี เราไม่สามารถขยายได้วะ ขยายอะไรก็ไม่ได้ แม่งเอ้ย แอดพาย สวย แล้วก็อันนี้เป็นทางด้าน ต่อย สวย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค แอดพาย เรียบร้อย เรียงกันเป็นตับเลย ค่ายมวยเราสุดจัด แม่งวางไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไร แม่งแบบกินเนื้อที่มาก เราซื้อโค้ชดีๆมาดีกว่าวะ โอ้แพง ไม่เอาละ มันคือตู้เซฟอะไรอ่ะ มีรองเท้าอันนี้มีประโยชน์ ไม่รู้คืออะไร เสือโยคะเหรอ โอเค เสื่อโยคะก็น่าจะใช้ได้อยู่ ใจเย็นไว้ โถย โคตรกินเนื้อที่ โอเค อือฮึ เรียงกันเป็นตับ ไปวิ่งไหม เอาไปโยคะไปมึง พี่หมัดมวย พี่หมัดมวย Submission เหรอ Take down Take down เก่งๆแล้วกัน เอาโค้ชคนนี้ โอเค อ๋อ นี่มันคือการฝึกนี่หว่า อันนี้เอาไปวิ่งไป โอเค ไปฝึกเรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อ EP 2 กันอีกประมาณวัน2วัน โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย